มึงไม่กลัวเหรอ
เฮ้ยกลัว จบปะ
ใส่บาร์นี่อยู่ผมไม่ถ่าย
เฮ้ย
ทำไม
เรียนโต้งั้นไปเลยงั้นไปก่อนเลย
ปุ๊บแม่งก็เดินมาเช็คเรา
ครับ
เฮ้ยมึงเด็กที่ไหนวะเราก็แต่ตัวมันเล็กกว่าเรานะแต่มันเดินมาแบบอย่างเก่าเลย
ครับ
เด็กคลองเตยเพราะว่าผมบ้านผมอยู่ตลิ่งชันครับ มึงฝั่งธนนี่หว่า เราก็เฮ้ยอะไรวะ
อะไรคือฝั่งธนอะไรคือไม่รู้คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ
ใช่เราไม่รู้
18 ปีขึ้นไปเด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่
กาลครั้งหนึ่งบะ โค้กซีโร่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่จังหวัดนนท์ครับผม
แน่นอนครับผมเราอยู่ที่ร้านสตอรี่คาเฟ่สวนมะพร้าว
อืมครับ
เป็นไงฮะบรรยากาศคือที่เนี่ยคือเป็นสวนมะพร้าวเก่า
ดีมากเลย ครับ
ตั้งแต่โบราณโบราณและ
ครับ
รวมทั้งอาหารพื้นบ้าน
อ๋อ
สูตรฝีมือคือคุณยาย
อืม
ตอนนี้ก็คุณยายก็ยังทำอยู่นะ
ใช่เหรออืม
ใช่อาหารอร่อยมากๆและที่สำคัญนะนอกจากอาหารก็มีเครื่องดื่ม กาแฟ
อืม
ที่ทุกเมนูเนี่ยต้องมีส่วนผสมของมะพร้าวเข้าไปอยู่ในแก้วนั้นด้วย
อื มถึงว่าต้นมะพร้าวเต็มเลย
อร่อยมากๆนะกินแล้วไม่หรอ
อร่อยครับ แต่แบบ
แล้วมีคาวก็ต้องมีหวาน
เฮ้ยแต่ยังไม่ได้กินหวานนะ
signature ที่นี่เดี๋ยวได้กิน signature ที่นี่คือ
อืม คืออะไร
เค้กมะพร้าว
โอ้โห
ใครไปใครมาที่นี่ก็ต้องมากินถูกต้อง
ใช่เหรอ เค้กมะพร้าวน่ากิน
ใครอยากจะกินนะครับหรือใครอยากจะมาสัมผัสนี่เลยบรรยากาศแบบ
อืมบรรยากาศ
ท้องร่องท้องสวนน่ะ
ดีเลยอะชอบอืม
คือสวนมะพร้าวเก่าอ่ะ แต่ renovate แบบโอ้โหดูดิแบบสวยงามมากเลย
สวยมากสวยมาก
ร่มรื่นมากเลยป่ะ
สวยมากเลยอืม
<laughs> มาได้ที่นี่เลยฮะ
ครับ
สตอรี่คาเฟ่สวนมะพร้าวหรือสังเกตง่ายๆเลยถ้ามานนทบุรีมาแถววัดลาดประดุกอยู่แถวไหน
ใช่ ก็ซอยวัดลาดประดุกข้างโรงเรียนวัดลาดประดุกเลยครับ
ที่สำคัญเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่หยุดเลยคุณยายบอก
ใช่เหรอ
จริง
แล้วถ้าวันพระวันโกนวันอะไร
ก็บอกว่าไม่หยุด
อ๋อไม่หยุดก็ไม่หยุดแหมจะ
ใช่ถ้าหยุดลูกค้าเขามีปัญหาเลย
แล้ว จะตึงทำไม
ไอ้ที่ตึงเนี่ยคือว่านี่วันนี้แขกรับเชิญเรามาที่นี่
ครับ
เอาล่ะสตอรี่ของเขาคือหน้านี่สักศึกหน้าลายหมดเลย
ใคร เฮ้ยดูหน้าเลยกูต้องกลัวว่ะ
อ้าวทะลึ่งมึงรู้ไหมเขาผ่านมากี่เรือนจำ 10เรือนจำ
กูไม่รู้ไง เอา10เรือนจำแล้วยังไง
และทุกเรือนจำคือขึ้นซอยทุกเรือนจำอ่ะ
เฮ้ย เหมือนกลัวเลยว่ะ
อ้าวอย่างตลกอยู่เป็นคู่อดีกับปาโอรสที่ไปโดนปิดที่เรือนจำนครปฐมและที่
กูต้องกลัวเขาเหรอ พี่ป้านะ
ใช่แล้วมีการเสียชีวิตด้วยนี่ก็อยู่หนึ่งในนั้น
โอ้ย
มึงรู้จักมัจจุราชฝั่งธนไหม
ใครมั่งไม่รู้จักบางเดียว
ใครบางเดี่ยว
เออ
นี่ก็เป็นคู่อดีของบางเดี่ยวเหมือนกันกับเหตุการณ์ใหญ่ที่ก่อจลาจลเรือนจำราชบุรี
เฮ้ย กูไอ้เหี้ยกูต้องกลัวเปล่าวะ
ไอ้ตลก
เหี้ย
เนี่ยมึงถ้ามึงเจอเขามึงไม่ตลกนะเอาเป็นว่าไปเจอเขาเลยดีกว่า
ว่ามา
แขกรับเชิญของเราในวันนี้คือเปียกหน้าลาย
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ทำไม
สวัสดีครับเปียก
สวัสดีครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับ
อ้าว เมื่อกี้มึงแบบไม่อย่างงี้มั้ง
อ้าวก็มือไม่
โอ้ยกลัวมั้งอย่างนั้น
แล้วเขาเป็นใคร
ก็เนี่ยแขกรับเชิญเราในวันนี้เปียกหน้าลาย10เรือนจำ12สถานพินิจแล้วก็ขึ้นซอยเป็นว่าเล่นฮะ
อากาศแม่งหนาว นะอากาศหนาว
วันจำนี่รวมๆกัน20 กว่าปีนะมึงไม่กลัวเหรอ
เฮ้ยตัว จบปะ
ไทยบ้านนี่อยู่ผมไม่ถ่าย
เฮ้ย
ทำไม
ใจเย็นๆโต้งั้นไปเลยงั้นไปก่อนเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วมึงให้เขาตบกูเนี่ย
โอ้โหเหี้ยเหมือนเดิมไหมมึงถ้าเขาไม่อยู่เขาเฮ้ยถ้ามึงอยู่เขาไม่ถ่ายเหี้ยโอเคครับผมอ่ะงั้นเราไปหาสถานที่พูดคุยกันเพื่อนเหี้ย ไปเลยเดี๋ยวเขาไม่ถ่าย
เออได้ไม่เป็นไร กูรอแน่ กูยังไงก็ได้กูรอหน้าร้านเดี๋ยวกูหาอะไรกินก่อนหวานหวาน <laughs> จะได้แบบว่า สมศักดิ์ศรีหน่อย
สวัสดีเปียกอีกรอบหนึ่งเพื่อนรัก
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อน
นี่คือเมนูที่นี่เพื่อนอันนี้คือข้าวผัดน้ำพริกตาแดง
อืม
เป็นพื้นบ้านของเพื่อนน่าจะเป็นข้าวผัดน้ำพริก
กะปิ
กะปิชิมเลยไหมชิมเลยไหม
น่ากินน่ากิน
เนี่ย อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าพี่ฝนเนาะพี่ฝนเนาะเจ้าของร้านคนสวยนะเขาบอกว่า
อืม
สูตรคุณยายจริงๆนะเขาทำมากันตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาเรื่อยๆเลยนะนี่นะฮะโอ้โหน้ำพริกให้กินก่อนให้กินก่อน FC ได้หลายคนแบบว่าน้ำลายสอก่อนนี่นะฮะ อร่อยเพื่อน
อืม อร่อย
ตาแดงอร่อยมากอันนี้แนะนำเลยนะแนะนำเลยพื้นบ้านจริง
อืม
ผมเพื่อนเป็นไง
อร่อย น้ำพริกกะปิหอมอ่ะ
หอมไหม
หอม
ของผมตาแดงนี่แบบว่ารสชาติพอดีเลยไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก
อืม
มาได้เลยที่นี่เลยเพื่อนสตอรี่คาเฟ่สวนมะพร้าว
ซอยโรงเรียนวัดลาดปลาดุก
ใช่เอาว่าอร่อยเดี๋ยวคุยกันก่อนค่อยกิน
อืม
ทีมงานเก็บไว้แป๊บนึงแล้วก็ที่สำคัญเลยเครื่องดื่มกาแฟเพื่อนอร่อยมากกินกาแฟไหม
เอา
เอาไหมเอาอะไร
กาแฟอะไรก็ได้
<coughs> ทีมงาน กาแฟ signature ที่เนี้ย2 แก้วไอ้โจ้หายไปเลย
สงสัยไปแอบ
ซ่อนแอบเหรอ
น่าจะหลบอยู่บนต้นมะพร้าว
แอบอะไร
แอบหลบ
แอบแดก
แอบแดก
<laughs> เดี๋ยวมีกาแฟและที่สำคัญนี่ขึ้นชื่อ signature เลยคือเค้กมะพร้าว
อืม
กับน้ำมะพร้าวที่นี่เพื่อนถ้าได้กินแล้วรับรองติดใจ
ไหนเอามาให้เขา
ฮะไม่ที่หายไปไหนเนี่ยหายไปไหนมาเนี่ย
อารมณ์กูดี
ไหนเข้ามานี่ดิเข้ามานี่นี่มานี่นี่มานี่มาใกล้นี่เข้ามาเลยเนี่ยนั่งเนี้ยนั่งข้างแขกรับเชิญเลยมานี่อะไรมีอะไรบ้างอะ
น้ำมะพร้าว
ไปจัดอะไรมา
น้ำมะพร้าว
เฮ้ย
แล้วก็เค้กมะพร้าวครับผม
เฮ้ย เช็ดโดโจ้แม่งสุดยอดว่ะ
นี่เด็กเสิร์ฟร้านนี้เหรอ
พูดถึงใคร
เฮ้ยอร่อยจริง อร่อยจริงเพื่อนนี่เค้กกินนี่เพื่อนกินเลย
อืม
นี่เค้กกินเลย
อะไร ไม่อะไร
กินหวานกันเพื่อน
ไม่
กินเลยเพื่อนกินเลย
อะไร พอกูบอกได้คำเดียวว่าพอเฮ้ยไอ้ตัดพอ
จ้อ
เพราะว่ากูยังไม่ได้กินเลย พอกูไม่ให้แดก กูไม่ให้แล้วพอจบให้กูไปเก็บน้ำไปเอานี่มาให้ ระวังกระจังหน้าพวกมึงแล้วกันไอ้ตัด
เอามา10เรือนจำ
ใช่ครับ
กับ2สถานพินิจ
ใช่
สถานพินิจก่อนดีกว่ามีที่ไหนบ้าง
มีบ้านเมตตากับบ้านกรุณา
ปีอะไรฮะสถานพินิจ
น่าจะประมาณปี43 44ประมาณเนี้ย
ทีนี้พอมาเรือนจำแรกไล่ก่อนที่ไปเล่า
ใช่ เรือนจำแรกก็เป็นพิเศษธนบุรี
1
แล้วก็เรือนจำนครปฐม
2อันนี้ใช่ไหมที่มีเรื่องราวกับเป็นคู่เดียวเปารถ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ย้ายไปราชบุรีเรือนจำกลางราชบุรี
3อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์กับบางเดี่ยว
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็โดนอุ้มย้ายไปเขาบิน
อันนี้ซูเปอร์แม็ก
ใช่แล้วก็ย้ายไปเรือนจำนนทบุรี
5
แล้วก็ไปเรือนจำกลางคลองเปรม
6โอ้โหแต่ละที่
แล้วก็ไปจบอยู่ที่คลองห้าครึ่ง
6 7
ใช่รอบนี้7คุก
7คุกเหรอ
ใช่ 7คุก
แล้วมีที่ไปทุกๆรอบแบบมีอีกไหม
มี
มีที่ไหนที่ยังไม่พูด
ก็จะมีเรือนจำกลางคลองไผ่
8
แล้วก็เรือนจำมินบุรี
9
ใช่แล้วก็เรือนจำฟื้นฟู
ฟื้นฟูโอ้โหเอาง่ายๆเลยอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรือนจำเนี่ยเกี่ยวกับคุกเนี่ย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นคุกเสพคุกปรับคุกนู่นคุกนี่คุกซูเปอร์แม็กคุกความผิดคุกป่าเถื่อนเนี่ยคือเพื่อนที่ไปอยู่ทุกคุกเลย
ใช่
อ่ะถ้าพูดภาษาเราเนี่ยนะ
ใช่
ไปทุกสถานการณ์เลยอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ที่แน่ๆจะมีอยู่รอบนึงที่แบบพีคสุดเลยคือไปถึง7เรือนจำรอบเดียวโอ้โหอ่ะแล้วเพื่อนผ่านพลาดพลั้งมาทั้งหมดกี่รอบในเรือนจำ
ใช่รอบเดียว 7 เรือนจำ ก็ประมาณ8-9รอบได้
รอบที่7เรือนจำนี่คือรอบที่เท่าไหร่
รอบที่6
น้องๆหลายคนแหละนะครับเคยได้ยินชื่อของเปียกหน้าลายแล้วจากเรื่องเล่าเรื่องราวของใครได้หลายคนนะทั้ง story ของปาโอรสเอ่ย story ของชุดที่อยู่กับบางเดี่ยว
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกเก้เก้พวกอะไรเงี้ย
ใช่
นึกว่าใช่ไหม
รู้จัก
คือคู่ดีกันหมด
ใช่คู่เรียนหมดเลย
นะวันนี้นะครับตัวจริงๆมาเล่าด้วยตัวเองแล้วนะฮะก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนดีกว่าเพื่อนแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในช่องกาลครั้งหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับผมเปียกหน้าลายตลิ่งชันครับผม
ก็แสดงว่าบ้านอยู่ที่
ตลิ่งชัน
เกิดตั้งแต่เกิดตลิ่งชันเลยตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ ใช่เกิดตลิ่งชันโตตลิ่งชันเลย
คุณพ่อคุณแม่
ก็อยู่ที่ตลิ่งชันหมด
โอ้โหคือ 100% เลย
ใช่100%
แล้วที่งานเห็นซีกับโจ้บ้ามากเลย
ก็ รู้จักกันมานานครับโจ้ว่า
อืม
แต่ก็แบบว่าสวนกันไปสวนกันมาอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็มีเจอกันที่เรือนจำนนทบุรีก็อยู่ด้วยกัน
แต่ผมนี่เคยเจอเปียกมานี่คือตัวรูปร่างไม่ใช่ลักษณะนี้นะอันนี้ขอลุกหน่อยลุกหน่อยอันนี้รถถังเลยนะเนี่ยโอ้โหไปทำอะไรมาเพื่อนอ้วนท้วนสมบูรณ์เลย
ไม่ใช่ ก็เลิกหมดทุกอย่างแล้วไม่เรื่องยาเสพติดอะไรก็ไม่ยุ่งแล้ว
นี่ดิ
ใช่
สุดยอดล่าสุดยังเห็นเฮ้ยเปียกตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
<laughs>
ทุกทีนี่ผมเห็นนี่ตัวก็โปโลอย่างเงี้ย
ใช่ใช่นะไซส์เดียวกันไซส์เดียวกันใช่ใช่
นะตัวเท่าโปโลเลย ไซส์เดียวกันเลยฮะใช่ไหม
ใช่
ผมไม่เห็นหูตัวเบลเลอร์เลยเท่ากับ L เกือบเท่า L เลยเนี่ยใช่ไหม
แต่ผมจะสูงกว่า L หน่อย
รอบล่าสุดจนถึงวันนี้แล้วกี่ปีแล้วเพื่อนที่เราออกมา
นี่ก็ออกมาเพิ่งออกมาได้ประมาณ6 เดือน
คือตามหาเปียกอยู่นะ
ครับ
ก่อนที่โจ้จะมาเนี่ยที่ผมมาเจอเปียกทีเพราะโจ้แล้วเนี่ยเพราะว่าผมตามหาเพื่อนแล้วว่าเหมือนไม่ได้เล่นเฟซหรืออะไรหายไปอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยแล้วก็ผิดพลาดมาแต่คือรอบนี้รอบสุดท้ายไม่เอาแล้ว
ใช่ ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
เพราะอะไร
มันเบื่อ กับการที่จะต้องไปอยู่ข้างในไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆซ้ำๆเราอยากจะมีครอบครัวอยากจะดูแลครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ความเปลี่ยนแปลงของคุกด้วยอะไรด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่แล้วตอนนี้ข้างในมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากคือถ้าไม่มีญาติไม่มีอะไรก็อยู่กินกันลำบาก
เอาล่ะครับนี่ก็คือ <laughs> จากปากของคนที่สักหน้าลายแล้วไปแบบไม่รู้ต่อกี่รอบต่อกี่รอบนะมีคำพูดนี้เกิดขึ้นมีความคิดตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วด้วยนะ
ใช่ มันเบื่อไปในตัว ใช่
แต่ก่อนอื่นจะย้อนไปฟังเรื่องราวในอดีตในกาลครั้งหนึ่งของเขาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนี่ก่อนเลยที่เรา
ครับ
นำพาเรามาพบกันนะฮะนั่นก็คือสปอนเซอร์หลักของรายการนะฮะบริษัท K&S ไซรัปไทยแลนด์นะครับผมที่มีผลิตภัณฑ์ทั้งไซรัปแบบเข้มข้นฝาเทาและฝาแดงนะครับเป็น K&S นะครับแล้วก็มีตัวใหม่มาเป็นไซรัปแบบกลิ่นผลไม้ QR Code 789 นะครับชื่อนี้จำไว้ให้ดีนะวัยรุ่นพร้อมบวกกับนี่เลยฮะเลดฮิปโปครับผมหรือเรียกสั้นๆว่าแบ็กช็อตตัวนี้ก็เป็นหัวเชื้อของใบไม้ทรงพลัง
อื ม อืม
เอาล่ะทั้งหมดนี้นะผสมผสานกันกลมกล่อมรสชาติดีอร่อยสดชื่นนะครับใครสนใจนะผมทักมาได้ทุกๆช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะทั้งหมดนี้นะจะเติมความหวานให้สดชื่นนะตื่นมาทำงานได้ก็ทักมาได้เลยใครพร้อมที่จะเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะเราก็รับตัวแทนจำหน่ายนะครับทักมาได้เลยครับทุกๆช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง
อืม
by โค้กซีโร่ครับผม ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand จุดเริ่มต้นของเปียกหน้าลายเนี่ยปีนี้อายุเท่าไหร่ครับเพื่อน
ปีนี้ก็40แล้ว
ตอนนี้ก็มีครอบครัว
ใช่มีครอบครัว
เนี่ยนะทำงานอะไรตอนนี้ทำงานอะไร
ตอนนี้ผมค้าขายอยู่
ครับ
ก็คือขายพวกกับข้าวบ้างแล้วก็ขายพวกของกินอะไรเงี้ยทั่วไป
ครับ
แต่คือว่าขายในเฟซอะไรเงี้ยก็จะมีพวกเพื่อนในเฟซเพื่อนกันในที่ว่าอยู่ในเรือนจำเงี้ย
ครับ
ก็จะช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนนะ
support อุดหนุนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
ใช่ ใช่พอเขาเห็นเราทำมาหากินแบบนี้เขาก็ใครๆก็ช่วยเราก็ดีใจเราก็ทำไป
เป็นไงฮะพอเพียงอยู่ได้ไหมรายได้
ใช่อยู่ได้อยู่ได้เราคิดว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีแค่นี้พอ
เอาละครับก่อนจะมีความคิดนี้นะครับ ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ไปผ่านความเป็นความตายมา
ใช่ โอ้โหเยอะแยะมากมายใช่ใช่
หลายที่มากมายใช่ไหมฮะ หลายๆเรื่องราวด้วย
ใช่
ยิ่งเขาบอกว่าที่ลาดลีนี่แบบ
ใช่ลาดลี
สุด สุดติ่งเลย
จริงๆแล้วน่าจะตายไปตั้งแต่ที่ลาดลีแล้วแต่ก็
แบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แต่ก็ยังเหมือนกับดวงมันแต่ยังไม่ตายอะนะ
ครับ
ก็เลยรอดจนมันต้องมาอยู่ถึงทุกวันเนี่ย
โอ้ งั้นย้อนไปวัยเด็กก่อนดีกว่า
อ่า
การเล่าเรียนนิสัยใจคอตอนเด็กๆเป็นไงบ้าง
คือเด็กๆเราก็ไม่จบม.3
จบชั้นเลย
เรียนได้ถึงประมาณม.2 แล้วก็โดนจับ
อืม
ไม่จบ
พ่อแม่มีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะ
มีทั้งหมดกันนะพี่น้องกันแท้ๆมีทั้งหมด4 คน
ครับ
ผมมาเป็นคนที่3
ผู้ชาย
ผู้ชายใช่
แล้วคนอื่นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงคนโต2 คนแล้วก็ผู้ชาย2
ครับ
คน
อืม
คือผมเป็นคนที่3
ครับแล้วเราในสี่คนนี้เราคือมาในด้านเกเรคนเดียวไหมหรือว่า
ใช่ มีน้องชายอีกคน
คือผู้ชายเกเรหมดเลย
ใช่ก็จะส่วนมากจะเป็นผมที่ว่าจะออกนอกลู่นอกทางมากที่สุด
แล้วเพราะอะไรทำไมเราเรียนไม่จบมัธยมสอง
คือตอนนั้นเราติดเพื่อนด้วยไง
ครับ
มันก็ตามภาษาเราวัยรุ่นนะพอแบบว่าเริ่มโตเริ่มเรียนรู้อะไรที่มันแบบไปเกาะเพื่อนด้วยกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปุ๊บก็พากันไปเหลวไหลกันหมด
อืม
ก็เลยพาให้เราเรียนไม่จบไปด้วย
สรุปแล้วทั้งกลุ่ม
ใช่ทั้งกลุ่ม
ไม่ต้องไปโทษใครเลย
ไม่ต้องโทษใคร
ใช่ไหมชวนไปในทางที่ไม่ดี
ใช่เราไม่โทษใครแต่เราโทษตัวเราเองมากกว่าที่เราแบบว่าใจง่ายไปนะ
อืม
เราใจไม่แข็งพอ
เอาเหตุที่เกิดที่ทำให้เราต้องออกจากโรงเรียนเพราะอะไร
ใจเข้มแข็ง ไป มันก็เลยทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไง
ครับ
ทีนี้ก็ไม่อยากจะไปเรียนละตอนนั้นยังเรียนอยู่ม.2
ครับ
นั่นแหละยุ่งพัวพันมาตลอด
คือจุดเริ่มต้นก็คือเราไปเห็นหรือเราเป็นคนนำพาเข้าไป
เพื่อนนำพาเราไป
อืม อืม
พอเพื่อนนำพาเราใช่ในโรงเรียน
ในโรงเรียนเหรอ อืม
พอทีนี้เสร็จปุ๊บเอาแล้วเราพอเพื่อนเราเข้าไปดึงเข้าเราไปเกี่ยวข้องเราก็ไปอยู่กับเพื่อนแล้วทีนี้
ครับ
ไปไปมาทีนี้เราไม่ได้ตามเพื่อนละเพื่อนตามเราแทนแล้วเนี่ย
อืมเราหนักกว่าเพื่อนแล้วทีนี้ใช่ไหม
ใช่ หนักกว่าใครเลย
เออ
ทีนี้ก็นั่นแหละชีวิตก็เลยเปลี่ยน
แต่ยังไม่ได้ขายยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ ใช่แล้วก็จนโดนจับตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่ด้วยยังเรียนอยู่แต่
ยังไม่โดนไล่ออกนะเรียนอยู่แต่มาโดนจับในขณะที่เราเรียนอยู่เนี่ยนะ
ยังไม่โดนใช่ ใช่ ใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงฮะ
ก็คือตอนนั้นตอนเด็กๆอ่ะพอเราเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับ
เสร็จปุ๊บ
ตอนนั้นอยู่ชั้นมสอง
ม.2 พอทีนี้เราก็ยังเรียนอยู่ตอนนั้นอ่ะเรายังไม่ได้เลิกเรียนนะ
ครับ
เราก็เดินไปซื้อของ
อืม
เสร็จปุ๊บเดินกลับมาเจอตำรวจค้น เจอเลยเจอของในตัว
ครับ
เรียบร้อยก็
เท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะ7 เม็ดมั้ง
พอตำรวจค้นเจอปุ๊บอ่ะเขาว่าไง
เขาบอกมึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เราก็บอกผมยังเรียนอยู่เลยครับ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็จับนะเขาก็จับส่งนี่เลย
ที
ที่ส่ถานพินิจ
อ๋อคือไปที่สนก่อน
ใช่ไปที่สน.
ครับ
พอไปที่สน.เสร็จปุ๊บเขาก็ทำเรื่องทำอะไรเสร็จปุ๊บคืออายุเราไม่ถึงอ่ะ
อ่า ครับ
เอาเราอ่ะส่งไปที่บ้านเมตตาคือสถานพินิจ
เขาตั้งข้อหาเราไว้ว่าอะไร
ครอบครอง
อืมตอนนั้นรู้สึกยังไงก่อนที่จะส่งสถานพินิจ
ร้องไห้ ไม่เคยติดคุก
อืม
ไม่เคยรู้เลยว่าแม่งข้างในมันเป็นยังไงวะ
ครับ
คือเราไม่เคยอ่ะไม่เคยเข้าไปอ่ะแล้วตอนนั้นเราก็แบบเราเกิดความกลัวนะ
อืมตอนที่ตอนอยู่สนนะอืม
กลัว ใช่เราคิดต่างๆนานานะเฮ้ยเราเข้าไปเราจะโดนอะไรบ้างวะสารพัดสารเพอ่ะ
ครับ
แล้วก็เห็นพวกคนโตๆรุ่นพี่เราพูดกันนะข้างในแม่งมีอัดถั่วดงถั่วดำกันแล้วตอน
อืม คิดไปนู่นเลยฮะ
ใช่แล้วก็
<chuckles> กูจะโดนเปล่าวะ
<laughs> ประมาณนั้นเลย
ร้องไห้เลย
ร้องไห้
แล้วจังหวะที่อยู่สนนี่คุณพ่อแม่รู้ข่าวทราบแล้วเขามาไหม
รู้ใช่ใช่พ่อมา
คุณพ่อแม่ทำงานอะไรตอนนั้น
พ่อ ตอนนี้พ่อคือว่าพ่อ
เอาตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นพ่อเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
คุณแม่ล่ะ
คุณแม่แยกทางกับพ่อไป
อ๋อ เราอยู่กับคุณพ่อ
ก็จะมีใช่ก็จะมีพ่อแล้วก็พี่สาวที่คอยเลี้ยงดูเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็แปลว่าฐานะครอบครัวณตอนนั้นนะณตอนที่เราเกมตอนเป็นเด็กเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือพอกินพอใช้
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้มีอะไร
อืม อ่ะแล้วไงพอพ่อมาเห็นเราในวันที่เราอยู่ในห้องขัง
พ่อก็ด่าพ่อก็อย่างว่านะคนเป็นพ่อนะเขาก็ไม่อยากจะให้เราไปเดินทางที่ผิดอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็ด่าเราเขาก็อะไรเราแต่เราก็ไม่รู้จะไปพูดอะไรอ่ะ
อืม
เราก็ขอโทษเขา
ร้องไห้ไปด้วยขอโทษไปด้วย
ใช่ร้องไห้ด้วยแล้วเราก็ขอโทษเขาเขาก็บอกเข้าไปไม่เป็นไรออกมาเริ่มต้นใหม่เขาก็ไปส่งเสียเราไปเยี่ยมเราตลอดพ่อ
อันนั้นคือความรู้สึกตอนที่อยู่ห้องขัง
ใช่นั่นคือความรู้สึกเลย
สุดท้ายแล้วพ่อในฐานะที่เขาต้องดูพี่เราด้วยดูคนนู้นคนนี้ด้วยไม่มีเงินประกันแน่นอน
ใช่ ใช่ไม่มี
ถามว่าถ้าวันนั้นน่ะเขามีเงินแล้วเราประกันได้
ประกันได้
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วเราได้ เรียกร้องกับ
เรียกร้อง
พ่อประกันตัวไหมเรียกร้องใช่ไหมคุณพ่อว่าไง
<laughs> เรียกร้อง คือเราไม่รู้หรอกนะว่าตอนนั้นอ่ะคือจะต้องเสียเงินเท่าไหร่หรือใช้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่คือความคิดเราอ่ะคือพ่อผมไม่อยากอยู่ประกันผมหน่อยพ่อเขาอ่ะเอาเงินที่ไหนประกันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราทำผิดเราก็ต้องไปรับใช้ความผิดไป
อืม
อะไรประมาณนี้
อืม
เราก็แบบ ยังไงก็ต้องเข้าแล้วอะ
ครับ
ทำอะไรไม่ได้อะ
แล้วความคิดนั้นเราเข้าใจพ่อไหมในตัว
เราเข้าใจว่าพ่อเราไม่มีตังค์
ครับ
เรารู้ว่าทางครอบครัวเราเป็นไงทางบ้านเราฐานะเป็นไงอะไรเงี้ย
อืมแต่ที่เราร้องมันเป็นเรื่องของปกตินะของเด็กที่แบบว่าติด
ใช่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 
ที่จะติดคุกรอบแรกอะนะ
ใช่
มันก็ต้องร้องอ้อนวอนเพื่อที่จะออกไปใช่ไหมอืม
ใช่ แล้วคือเราอะตอนนั้นอะเราหนีออกจากบ้านด้วย
ครับ
พ่อก็มาตามเรากลับบ้านเราก็หนีออกอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้าที่จะโดนจับอะนะอืม
ใช่ใช่แต่เราก็ยังไปเรียนนะ
ครับ
ไปมั่งไม่ไปมั่งครูที่โรงเรียนก็ขอร้องเราให้เราไปเรียนให้จบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ไปมั่งไปมั่งแล้วแต่
ครับคือเริ่มใจแตกแล้วอะตอนนั้นอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เริ่มไปเริ่มเตลิดแล้ว
อืมอืมอืมเข้าใจ
เราพูดกับตัวเองนะว่าเราต้องอยู่ให้ได้เว้ยจะเป็นไงก็ช่างมันยังไงก็ต้องอยู่ให้ได้
สุดท้ายแล้วก็ต้องออกไปเข้าไปเผชิญ
ใช่
ในวัยเพียงแค่14ปี
ใช่
ในสถานพินิจบ้านแรกคือบ้าน
ใช่ บ้านเมตตา
ปีพ.ศ.
น่าจะปีพ.ศ. 44
ปี2544เอาแล้วครับมาดูฮะคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่คนเดียวเลย
ก้าวแรกที่เข้าไปในปีนั้นเป็นไงครับบ้านเมตตา
โหเราไม่เคยไปอะนะ
ครับ
ก็ไปเจอโหมีเด็กเต็มไปหมดแล้วแต่ละคนนี่แบบพูดแบบว่าเป็นภาษาชาวบ้านคือเด็ก นั้น
ใช่ไหมในยุคเราเนี่ยโอ้โห
จริงๆแล้วเรา
สถานพินิจมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วอะพอเปิ
มันไม่ใช่
ดไปใช่ไหมอืม
เข้าไปหูแม่งอะไรวะเนี่ย
อืม
เราเข้าไปเจอนะ
ครับ
โอ้โหเดินกันแบบว่าเต็มไปหมดน่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้จักใครอ่ะเราก็ถามว่าเราก็ระแวงเราก็กลัวนะเอาเรากล้าพูดเลยว่าเรากลัว
ครับ ในความรู้สึกนะตอนนั้นจริงๆอะนะผมว่าทุกคนแหละผมว่านะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วเราไม่รู้จักใคร
ครับ
คือตอนนั้นเรายังเด็กอยู่
อืม
จนผมไปเจอ
รอยสักรอยเสือกก็ไม่มี
ไม่มีเลย
รอยกรีดรอยอะไรคือไม่มีเลย
ไม่ มีเลย
อืม
จนไปเจอเด็กคลองเตยอยู่คนหนึ่งจำชื่อมันไม่ได้ละ
ครับ
แม่งมาแกล้งผมดิ
วันแรกเลยนะ
ใช่แม่งมาแกล้งผม
พอเราเข้าไปในสถานที่ปุ๊บเราทำอะไรอยู่
ตอนนั้นคือเราสอบประวัติก่อน
อืม
สอบประวัติปุ๊บอาบน้ำเขาจะแจกเสื้อผ้าใช่ไหม
ครับ
เขาจะแจกเสื้อผ้าให้เราอ่ะแล้วเขาก็จะเขียนชื่อเขียนอะไรเราอ่ะปุ๊บเราก็ขึ้นไปนอนนะตอนนั้นน่าจะเป็นหอสอง
อืมแรกรับ
เป็นใช่หอสองแรกรับแล้วก็
อ๋อก็เท่ากับว่าเราขึ้นห้องไปแล้ว
ใช่ขึ้นห้องไปแล้วปุ๊บแม่งก็เดินมาเช็คเรา
ครับ
เฮ้ยมึงเด็กที่ไหนวะเราก็แต่ตัวมันเล็กกว่าเรานะ
อืม
แต่มันเดินมาแบบอย่างเก่าเลย
ครับ
เด็กคลองเตยเพราะว่าผมบ้านผมอยู่ตลิ่งชันครับ มึงฝั่งธนนี่หว่า
โอ้
เราก็เฮ้ยอะไรวะ
ย อะไรคือฝั่งธนอะไรคือไม่รู้อืม
ใช่เราไม่รู้ คือเราไม่รู้เลยว่าตลิ่งชันนี่คืออะไรฝั่งธนอะไรประมาณเนี้ย
ครับอืม ครับ
แล้วตอนนั้นก็คือคลองเตยกับฝั่งธนเขาไม่ค่อยจะกินเส้นกัน
อืม
เราก็ไม่รู้เราก็เลยว่าบ้านผมอยู่ตลิ่งชันครับพี่เราก็เรียกเขาพี่นะตัวเล็กกว่าเรานะ
อืม ครับ
มันก็มาถามเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบมาปั่นประสาทเราอะ
อืม ครับ
เราก็ไม่คุยเราก็ไม่ตอบมั่งตอบมั่งแล้วแต่พอทีนี้เราก็ไปนอนแม่งเอายาสีฟันน่ะมาบีบใส่หน้าผมอะตอนผมหลับอะ
เฮ้ย
แล้วสภาพเราหลับแบบไม่รู้เรื่องไง
เหมือนคนที่เหมือนน็อกอะเหมือนคน
เหมือนใช่ใช่ใช่พอตื่นเช้ามาเสร็จปุ๊บเราก็โอ้โห
อืม
อะไรวะเนี่ย
<chuckles>
ตอนนั้นนะเหลือเต็มหน้าหมดเลยเราก็ไม่สนใจอะไรเราก็ไปล้างหน้าล้างอะไรเราก็ไม่รู้ว่าใครทำเรานะ
ครับ อืม เราก็ไม่ได้ถามใครด้วย
ใช่เราไม่ถามใครเพราะเราไม่รู้จักใครอะ
ครับ ครับ
พอมาอีกวันหนึ่งอีกคืนหนึ่งแม่งเอาเนี่ยไอ้สำลีอะ
คนเดิมเหรอ
คนเดิมเลยแม่งเอาสำลีอะมันยัดไปตรงปลายนิ้วเท้าเราอะ
เออ อ๋อง่าม
ไฟเย็นไฟเย็นไฟเย็นนะ
เท้าเราอะนะง่ามเท้าเราเนี่ย
นั่นแหละ กูแม่งเอาไฟจุด
โอ้โห
เราก็สะบัดดิยิ่งสะบัดแม่งยิ่งลุกดิ
เออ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 
เราก็ร้อนอะนะ
ครับ
เราก็แค้นแม่งที่ผายเราคิดแล้วว่าต้องเป็นไอ้นี่แน่นอน
อืม
คือเราแค้นมากเลยนะ
อันนี้มันทีที่สองแล้วอะอืม
ใช่ครั้งที่สองละเราก็เก็บแม่งไว้ในใจเลยว่าไอ้เนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะมึงต้องเจอกูแน่
อืม
เราคิดอย่างนี้นะ
ครับ
ปุ๊บพอมาทีนี้ปุ๊บผมก็ย้ายไปหอสี่
จากหอสองไปหอสี่เพราะว่าจำแนก
จากหอสองใช่ ใช่ใช่จำได้ไปหอสี่
ครับ
เราก็ไปได้รู้จักพวกเพื่อนๆนั่นแหละแถวบ้านกันนั่นแหละ
อืมตัดสินยังตอนนั้น
ตอนนั้นยัง
อืม
ไม่ตัดสิน
ครับ
ก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีบทบาทอะไร
อืม
ตอนอยู่ศาลเด็ก
ครับ
เราก็แค่ว่าเอาชีวิตรอดเป็นวันอยู่เป็นวันให้มันรอดอ่ะ
อืม
ไม่โดนใครมารังแกไม่มีใครมาอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ให้มันพ้นไป
เพื่อที่จะอยากจะกลับบ้าน
ใช่เพราะเขาก็บอกกันว่าคดีมึงแค่นี้เดี๋ยวก็ตัดสินปล่อย
อืม
อยู่สัก3 เดือนก็เดี๋ยวก็ออกศาลตัดสินก็กลับบ้าน
แล้วย้ายไปหอสี่อยู่ใคร
ก็อยู่กับพวกเพื่อนแถว ตลิ่งชันด้วยกัน
เจอเพื่อนแล้ว
ใช่
อืม
ทีนี้เราก็ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็โอเคก็ดูแลเราดี
ครับ
ก็จนมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรมาก
ก็อยู่ตัดสิน
ใช่อยู่จนตัดสิน3 เดือนปล่อย
กี่เดือน ปล่อยไหม ปล่อยโอ้โห
ครั้งแรก เป็นอะไรที่แบบ ดีใจมากดีใจจริงๆดีใจเลย
แต่ก็ได้ภาพจำมาคือไอ้คนนั้น
ใช่แม่งจำฝังใจ ปล่อยมาได้ประมาณสักเดือนกว่าๆโดนจับอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้น ก็แสดงว่าพอเราออกมาปุ๊บเนี่ย
ใช่เดือนกว่าเอง
เราอย่าบอกนะกลับเข้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนั้นเหมือนเดิมเลยเหรอ
ใช่มันเหมือนกับว่าเรา มันยังคิดไม่ได้อะ
ครับคือจะบอกว่าเราเป็นทาสของมันไปแล้ว
ใช่ตอนนั้นนะเหมือนกับเราเริ่มติดนะ
เรายัง
และอีกอย่างคือเราไปอยู่แค่3 เดือนเหมือนเข้าไปพักไง
ครับ
พอออกไปปุ๊บก็กลับเข้าไปอยู่ในวงจรกลุ่มเพื่อนเดิมๆ
อืม
พอมาทีเนี้ยครูอะที่โรงเรียนอะคุณครูคนนั้นดีมากเลยนะ
อ๋อเราออกไปเราได้เรียนต่อ
ใช่
อืม
ครูคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่าชวนผมมากลับไปเรียนต่อ
ครับ
คืออยากให้ผมมาเรียนให้จบแล้วครูเนี่ยดีมากมาเยี่ยมผมที่สถานพินิจด้วย
อืม
ดีจริงๆแล้วทีเนี้ยออกไปได้ประมาณเดือนกว่าโดนจับอีกแล้ว
อือหือ
ทีนี้กลายเป็นรอบสองละ
ในข้อหาเดิมๆครับ
ใช่ข้อหาเดิมๆเลยคือไม่พ้นเรื่องพวกนี้เลย
ครับ
พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บอะทีนี้เราเป็นเด็กรอบแล้วไง
อืม
เพราะเด็กรอบเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่บ้านเมตตา
ครับ
รอบสองขึ้นไปจะต้องส่งกรุณาใช่ไหม
อืม
พอทีนี้ไปปุ๊บอะผมมาเข้าไปเจอไอ้คนเดิมเนี่ย
ที่ไหนบ้านไหน
บ้านเมตตาก่อน
บ้านเมตตาก่อน
เข้าไปเจอไอ้คนที่มันแกล้งผมเนี่ยอยู่
มันยังอยู่ อืม
มันออกไปแล้วแล้วมันวนเข้ามาอีก มันเกมนี่สารระเหย
อ๋อ ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะคือสารระเหยมันกำลังฮิตกันไง
ครับ
มันก็เกมเข้ามาอีกแต่พอมาทีเนี้ยความที่เราเป็นเด็กรอบอ่ะ
อ่าคือเรื่องใครเข้าก่อน
ผมเข้าก่อน
เอาเราเข้าก่อนนะรอบนี้เอาละทีนี้
ใช่ ผมเข้าไปก่อนเสร็จปุ๊บแต่มันปล่อยไปก่อนแล้วนะรอบนึง
<coughs> ครับ
ผมเข้าไปก่อนเสร็จใช่ไหมทีนี้ความที่เราเป็นเด็กรอบ
อืม ครับ
เราก็ต้องรอจนกว่าเราจะตัดสินเราถึงจะย้ายไปบ้านกรุณาคือ16 ไร่
ไปอีกบ้านหนึ่ง ครับ
ผมก็ไปอยู่เสร็จปุ๊บทีนี้พวกเพื่อนผมพวกอะไรเงี้ยมันรู้จักเราแล้วไง
อืม
เป็นคนเก่าๆแล้วทีนี้เราไปเสร็จปุ๊บเราเข้าไปเราก็เพื่อนเราบอกว่าศาสตร์เลย
อืม
มีอะไรลบอย่างเดียว
เราได้อยู่หออะไร
สารเด็กนะ ตอนนั้นอยู่หอ3
หอสาม
ใช่ เราก็เอาทีนี้เราก็ได้ใจนะ
ครับ
เพื่อนเราก็แบบว่า support เราอะในเรื่อง
แสดงว่าเพื่อนเราก็คือเป็นขาใหญ่
ใช่เป็นขาใหญ่อยู่เพื่อนมีอะไรเพื่อนศาสตร์เลยจนนั้นเราก็เริ่มเกเรละ
ครับ
จนอยู่วันหนึ่งไอเนี่ยมันเข้ามา
เอาแล้วเนี่ยผมรอฟังอยู่เนี่ย
ปุ๊บมันเข้ามาเสร็จปุ๊บผมมองหน้าละอุ้ยใช่เลย
อืม
เราก็เดินไปเลยนะ
ครับ
มึงจำกูได้ไหม
ไม่ต้องรอขึ้นหอเลยใช่ไหม
ไม่ต้องรอเลยเพราะว่าเวลาคนใหม่มาใช่ไหม
ครับ
มันจะเข้าใต้อาคาร2อ่ะเขาเรียกห้องผ้าไปสอบประวัติอะไรเงี้ยเราก็ยืนหน้าประตูมึงจำกูได้ไหมกูไม่หันหน้าแม่งก็เงียบมันไม่พูดเพราะว่ามันรู้ว่ารอบนี้ที่มันเข้ามาคือไม่ใช่บทของมันละ
ครับ เออ กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand เรือนจำแรกคือเรือนจำ
พิเศษธนบุรี
พิเศษธนบุรีนะครับกับเด็กวัยแค่เพียง18 ปี
8 ปีใช่ คือครั้งแรกเลยที่เข้าเรือนจำ
มีรุ่นพี่มารับ
ใช่ปุ๊บทีเนี้ย กลุ่มพวกน้าผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็เฮียมึงไม่กล้าหรอกอะไรอย่างเงี้ย
พูดแต่หูทุกวันทุกวันทุกวัน
ใช่ เอาเหล็กให้เรา เป็นเหล็กกรรไกรอ่ะ
กรรไกร
กรรไกรเหมือนกรรไกรตัดได้ตัดอวนอ่ะ
ย้อนคีบอะไรกรรไกรคีบอ่ะ
ใช่ใช่ที่มันมีคมสองอันอ่ะปุ๊บเราก็ไม่ได้เว้ยเสียไม่ได้มายุ่งกับเมียกูได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเราความคิดเราอะนะตอนนั้นอ่ะ
บวกกับมีแผลนี้มาด้วย
ใช่ ทีเนี้ยเราอ่ะ
แต่ไอ้ที่ผู้ใหญ่เขาได้มาก่อนแล้วมีงานมาก่อนแล้ว
ใช่ใช่ได้มาก่อนแล้วใช่
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม ทำเพื่อ